ฟุตบอลสยามทีวี สถานีฟุตบอลไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสนอรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ข้าว
สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Kids Sport ครับ
ค่ะ รายการดีๆสำหรับเยาวชนที่มีใจรักในการเล่นกีฬาฟุตบอลค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ข้าว
ครับผม ครับวันนี้ครับมาอยู่กันที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันนะครับ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้ครับก็จะเป็นเจ้าภาพนะครับของการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อปทุมวันเกมค่ะ
ใช่ครับผมก็จะไปแข่งขันกันนะครับที่มทรังสิตนะครับผม
ใช่
วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศนะครับของการฝึกซ้อมรวมไปถึงพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนด้วยถึงเรื่องของแนวทางของการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เฟิร์นจะพาไปดูการเตรียมตัวของน้องๆนะคะ ในความพร้อมที่จะไปแข่งขันกันในกีฬาปทุมวันเกมค่ะ
ครับแต่จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันเลยครับ
ถ้าเรารักกันอย่างนี้เรื่อยไป สาธิสามัคคี สาธิสามัคคี สาธิสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิสามัคคี สาธิสามัคคี สาธิสามัคคีรวมใจ
และตอนนี้ครับผมก็นั่งอยู่กับท่านผู้อำนวยการสมรักจันน้อยนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตปทุมวันนะครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับท่านผู้อำนวยการต้องขอทราบถึงประวัติความเป็นมาของการจัดกีฬาสาธิตขึ้นมาครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ
ครับจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีก็เริ่มจากที่โรงเรียนสี่โรงเรียนสาธิตด้วยกันเนี่ยครับมาร่วมกัน ประชุมร่วมกันนะครับก็จะมีโรงเรียนสาธิตปทุมวันสาธิตประสานมิตรฝ่ายประถมสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ได้มาประชุมกันแล้วก็หาว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่จะให้นักเรียนของเราเนี่ยทั้งสี่โรงเรียนได้มีโอกาสที่จะมาร่วมทำกิจกรรมกันก็คิดว่าเป็นกิจกรรมกีฬาที่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเราเนี่ยทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกันก็เลยจัดการแข่งขันว่ายน้ำขึ้นเป็นเกมแรกนะครับ โดยใช้ชื่อว่ากีฬาสาธิตสามัคคีแล้วก็แข่งการแข่งขันว่ายน้ำเป็นจุดเริ่มต้นครับ
อืม
เมื่อปีพศสองพัน ร้อยห้าสิบแปด ครับเป็นจุดเริ่มต้นเลย
อืมอันก็คือมีมีแต่กีฬาว่ายน้ำอย่างเดียว
ว่ายน้ำอย่างเดียวครับนะก็จะมีตอนนั้นนักกีฬาว่ายน้ำจะบูมมากนะมีทั้งเด็กเล็กเด็กโตอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็แบ่งเป็นรุ่นอายุกันนะครับแล้วก็แข่งตั้งแต่เด็กชั้นประถมจนถึงเด็กมัธชั้นมัธยม
ครับ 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 อืม
ปลายด้วยกันครับ
ก็คือหลังจากในครั้งแรกขึ้นมาก็มีการจัดการแข่งขันมาเรื่อยๆสักประมาณครั้งที่เท่าไหร่ครับที่เริ่มมีกีฬาชนิดอื่นเข้ามา
ก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ฮะ
ครับ
ที่เป็น เป็นปีที่สาธิตปทุมวันเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพตรงนั้นเนี่ยก็มีกีฬาขึ้นมา หกชนิดกีฬาด้วยกัน
ครับ
นะครับ
อืม
นะก็จะมีกีฬาว่ายน้ำและก็กรีฑาเป็นหลัก
ครับ
และนอกนั้นก็จะเป็นกีฬาสากลที่นิยมกันหกชนิดกีฬาด้วยกัน
ครับ อืม
นะครับเป็นกีฬานี้สากลก็จะมีพวกฟุตบอลวอลเลย์บาสเกตบอลเทนนิสเทเบิลเทนนิสแบดมินตันเนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ
ที่ที่เป็นกีฬาที่ที่ที่นิยมกันอยู่
อืมก็กีฬาประเภททีมนะครับเริ่มมีการแข่งขันตั้งแต่ในช่วงนั้น
นะครับ ใช่ครับ ฮะ ทั้งประเภท ครับ
นะครับเป้าหมายหลักๆของการจัดการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีคืออะไรครับ
ครับ วัตถุประสงค์ของกีฬาการจัดกีฬาสามัคคีก็คือว่าเราอยากให้นักเรียนอาจารย์เจ้าหน้าที่ผู้ปกครองเนี่ยได้ได้ตระหนักถึง การออกกำลังกายเรื่องของการเล่นกีฬานะครับ
ครับ
ได้ให้นักเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับได้สนับสนุนให้ครูบาอาจารย์จากโรงเรียนสาธิตต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ปกติแล้วจะมีโรงเรียนสาธิตเข้าร่วมประมาณสักกี่โรงเรียนครับ
ขณะนี้เนี่ย มีทั้งหมดสิบเก้าโรงเรียนนะครับโรงเรียนสาธิตสิบเก้าโรงเรียนสิบเก้าแห่งนะครับมีผู้อำนวยการสิบเก้าท่านที่ที่มาร่วมกันนะครับ
ครับ ครับ อยากจะเรียนถามว่าในครั้งนี้ครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพก่อนหน้านี้นี่เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วกี่ครั้งครับ
เป็นมาแล้วห้าครั้งครับครั้งนี้เป็นครั้งที่หก
ครับ ครับ
นะครับก็เรียนว่าทุกครั้งที่สาธิตปทุมวันเป็นเจ้าภาพก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นปี
ครับ
ที่สองร้อยปี เฉลิมสองร้อยปีของกรุงรัตนโกสินทร์หรือจะเป็นเฉลิมฉลองปีเยาวชนสากลนะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับและเราก็เป็นเมื่อครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
นะก็มีชื่อว่าปทุมวันเกม
ครับ
นะครับและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครั้งที่สามสิบเจ็ดก็เรียกว่าปทุมวันเกมเช่นเดียวกันก็
ครับ อืม
ปทุมวันเกมกลับมาอีกครั้งหนึ่งในสิบปี
ครับ อืม
ที่ที่ผ่านมา
เป็นการ return กลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง
นะ นะ ใช่
นะครับก็แน่นอนว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ต้องยิ่งใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่เคยจัดมาอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราได้พูดคุยแล้วก็ได้รู้เรื่องราวของกีฬาสาธิตกันไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับยังคงมีเรื่องราวของการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันครู่เดียวครับ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับของ Kids Sport นะครับในช่วงนี้ครับยังคงอยู่กับท่านผู้อำนวยการสมรักจันน้อยนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันนะครับพูดคุยกันถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ในครั้งนี้ครับนโยบายของการจัดงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ปีนี้เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของความสามัคคีนะครับก็ตาม
ครับ
ชื่อของเกมกีฬาคือกีฬาสาธิตสามัคคีนะครับเราก็จะมีคำขวัญว่า
ครับ
สาธิตสามัคคีไมตรีสัมพันธ์
ครับ
กีฬาสมานฉันท์ปทุมวันเกมครับ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ให้ทุกโรงเรียนสาธิตทั้งสิบเก้าแห่งเนี่ยได้มาร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันในการที่จะร่วมกันแข่งขันกีฬาแล้วก็ ทำกีฬามาตรฐานกีฬาให้สูงขึ้นนะครับโดยที่เราจะใช้สนามการแข่งขันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยซึ่งเป็นสนามกีฬาที่มาตรฐาน
ครับ ครับ
นะครับเคยแข่งเอเชียนเกมมาแล้วนะครับฉะนั้นเราก็ใช้สนามเนี่ยเพื่อให้นักกีฬาทุกคนได้ใช้สนามที่มีมาตรฐานแล้วก็สถิติการแข่งขันน่าจะสูงขึ้นอันนี้เป็นนโยบายหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็เราก็จะเรื่องดูเรื่องของการความสามัคคีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจครับ
ครับ อืมครับผมกีฬาที่มีการจัดการแข่งขันมีกี่ชนิดกีฬาครับในครั้งนี้
ก็มีทั้งหมดสิบหกชนิดกีฬา
ครับ
นะครับ เรามีกีฬาหลักก็คือกีฬาว่ายน้ำกับกีฬาแล้วก็มาจะเป็นกีฬาประเภทฟุตบอลนะครับบาสเกตบอลวอลเลย์บอล
ครับ
เทนนิสเทเบิลเทนนิสนะครับลีลาศนะครับเป็นกีฬาที่กำลังฮิตเหมือนกันนะ
ครับ
เด็กๆเราเต้นลีลาศดีมาก
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกีฬาทั้งหมดเกือบสิบหกชนิดกีฬาถ้ากล่าวไม่หมดนะครับ
อืม ครับ ในเรื่องของที่พักนักกีฬาอะไรครับมีการจัดเตรียมให้กับน้องๆที่มาจากต่างจังหวัดอย่างไรบ้างครับในครั้งนี้
ครับ การแข่งขันกีฬาครั้งนี้เนี่ยเราจัดที่พักให้ที่ศูนย์กีฬาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ อืม
ศูนย์รังสิตนะครับ
ครับ
สิบเอ็ดโรงเรียนนะเพราะว่า
ครับ
ที่พักเนี่ยเราจะไม่พอนะที่พักก็จะพักอยู่ใน
ครับ
ที่เมนสเตเดียมบ้างที่ในยิมบ้างนะจะใช้
อืม ครับ
ในยิม ที่ใช้การแข่งขันเนี่ยเป็นที่พักด้วย
อืมครับ
นะครับแต่ทุกห้องติดแอร์หมด
ครับอ่า
นะฮะก็จะเป็นได้สะดวกสบายในเรื่องของนอนไม่ต้องร้อนนะ
ครับ อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ
ครับแน่นอนว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของการสนับสนุนแน่นอนและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของสัญลักษณ์การแข่งขันหรือเราเรียกว่ามาสคอตนั่นเองนะครับตรงบริเวณด้านหน้าของผมและท่านผู้อำนวยการ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะครับเป็น อะไรครับม้าใช่ไหมครับ
อ๋อก็เป็นชื่อว่าเป็นม้าไมตรีนะครับมีสองตัวด้วยกันนะฮะตัวแรกเป็นผู้ชายชื่อว่าม้าไมตรี
ครับ ครับ ครับ
นะครับในนี้ตัวนี้เป็นผู้ชายฮะจะคาดข้าพขม้า
นี้ใช่ไหมครับ ครับ
นะครับจะดูสัญลักษณ์ได้ชื่อม้าไมตรีนี้มาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าซึ่งเราเป็นเจ้าภาพครั้งที่ครั้งที่ห้านะแล้วก็เมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยเรามีม้าตัวเดียวเป็นม้าไมตรีนะครับปีนี้
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับมีน้องน้ำใจมาอีกคนหนึ่งฉะนั้นก็เลยว่าน้องน้ำใจไมตรีนะครับก็จะเป็นคู่กันนะครับนะซึ่งในในในสิบในในปีที่สองครั้งที่สามสิบเจ็ดนี้ก็จะมีม้าน้องน้ำใจไมตรีครับเป็นคู่กัน
อ่า อ่า ตอนนี้ ครับ ครับ อืม
นั้นในสิบปีข้างหน้าถ้าปทุมวันเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จะมีลูกมาด้วย
อืมอ๋อก็คือค่อยๆเพิ่มมาทีละตัวใช่ไหมครับ
ลูก ใช่ ฮะก็จะมีฮะครับ
อืมนะครับ นะครับอันนี้ต้องการสื่อให้เห็นถึงธีมของการแข่งขันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
สัญลักษณ์ของม้าเนี่ยม้าเนี่ยจะเป็นม้าที่มีความรวดเร็วปราดเปรียวว่องไว
ครับ
นะเป็นม้าที่ สง่างามนะครับแล้วก็เป็นม้าทรงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเช่นพระ
ครับ ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
ครับ
ของสมเด็จพระเจ้าพระจุลจอมเจ้าเจ้าอยู่หัวนะ
ครับ
ในนี้ก็จะเป็นม้าที่ที่สง่างามนะจะเห็นว่า
อืม
เราเป็นม้าศึกนะครับอย่างเงี้ยแต่ในสิ่งที่เป็นม้าศึกเนี่ยก็มีความน่ารักอยู่ด้วย
ครับ อืม ครับ
นะจะเห็นว่า น่ารักไหมฮะ
ครับน่ารักมากครับเนี่ยอยู่คู่กันนี่ถือว่าโอเคเลยนะ
ครับ ใช่
นะครับผม
ครับ
สีชมพูนี่สื่อถึงอะไรหรือเปล่า
สีชมพูเนี่ยเป็นสีสัญลักษณ์ของโรงเรียนครับน้ำเงิน
ครับ อ๋อ
น้ำเงินชมพู
ครับ
เป็นสัญญาเป็นสีของโรงเรียน
ครับ
นะสีน้ำเงินก็หมายถึง พระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
สีชมพูก็เป็นสีของพระพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
อืมครับ
รัชกาลที่ห้า
ครับผมมีวางจำหน่ายหน้างานไหมครับตรงนี้
อ๋อเป็น limited เลยนะครับตอนนี้หมดแล้วหมดเลย
อ๋อครับ ครับ
นะอันนี้ก็ทำไว้ให้กับ ให้กับผู้สนับสนุนการแข่งขันแล้วก็ให้กับนักกีฬาที่ชนะเลิศที่หนึ่งที่สองที่สามจะได้ตัวตุ๊กตาม้าไปด้วย
ครับ ครับ ครับอืมนะครับก็ถ้าสมมติว่าสนใจยังไงก็หลังไมค์กับท่านผู้อำนวยการนะครับเกี่ยวกับ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของคลาสกอตตรงนี้แต่เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของระบบการแข่งขันกันบ้างนะครับว่าในครั้งนี้มีการแข่งขันใช้ระบบการแข่งขันอย่างไรรวมไปถึงถ้าหากว่าติดตามเชียร์การแข่งขันนี้จะต้องไปติดตามเชียร์อย่างไรและต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามช่วงหน้าครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กับท่านผู้อำนวยการสมรักจันน้อยนะครับกับการพูดคุยกันถึงเรื่องของการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ สามสิบเจ็ด นะครับที่สาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเน้นไปที่กีฬาฟุตบอลกันบ้างในครั้งนี้นะครับมาตรฐานของการแข่งขันในกีฬาฟุตบอลจะเป็นอย่างไรครับ
มาตรฐานกีฬาฟุตบอลเนี่ยผมว่าเป็นกีฬายอดฮิตนะครับ
ครับ ครับ
มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันถึง ทุกระดับเนี่ยครับประมาณเกือบสิบทีมด้วยกันนะครับ
ครับ
การแข่งขันเนี่ยผมเชื่อว่าคงสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าแต่ละโรงเรียนก็คงเตรียมทีมของตัวเองมาค่อนข้างดี
ครับ ครับ
นะครับ
สิบทีมในปีนี้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน
ฮะ ครับ
ให้อาจารย์ลองวางเต็งหนึ่งของรายการนี้นิดนึงนะครับเพื่อสีสันในการแข่งขันที่อาจจะได้อรรถรสยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ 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 ถ้าถามว่าเต็งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็
ครับ
คงจะมีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับพูดในภาพรวมๆก็แล้วกันว่าอยากให้กำลังใจกับทุกๆทีม
ครับ ครับ ครับ
ที่เข้าร่วมแข่งขันเพราะว่าในระดับ ทั้งประถมและมัธยมต้นและมัธยมปลายเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนเนี่ย
ครับ
คงจะ ตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะมาคว้าชัยชนะ
ครับ
นะให้เป็นที่หนึ่ง ของแต่ละระดับชั้นนะครับ
ครับ
ชั้นในระดับประถมเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย สาธิตประสานมิตรเนี่ยก็ก็น่าจะน่าจะเป็นเต็งนะครับ
ครับ อืมครับ
นะ ส่วนระดับมัธยมเนี่ยน่าจะเป็นในต่างจังหวัด
ครับ
นะอาจจะเช่น ขอนแก่นหรือว่า
ครับ
กำแพงแสน
ครับ
ส่วนในกรุงเทพนี่ผมก็คงจะไม่ไม่ทิ้งจุฬาหรือ
ครับ
เกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ แต่น่าจะสนุกแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะว่าแต่ละทีมนี่เตรียมทีมกันสูสีมาก
ใช่
นะครับในปีนี้พูดถึงเรื่องของ
ครับ
มองอนาคตของการพัฒนากีฬาฟุตบอลของโรงเรียนในเครือสาธิตเป็นยังไงบ้างครับหลังจากนี้ต่อไป
ครับ ครับเราเคยเราเคยมีการรับนักกีฬาที่เป็นเอ่อเอ่อเหมือนกับว่าแต่ละโรงเรียนนะบางโรงเรียนเนี่ยมีการที่จะรับนักนักเรียนนักเรียนที่มาจากต่างจังหวัดหรือนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอลเข้ามาอยู่ในที่ในโรงเรียนแล้วก็สร้างทีมขึ้นมานะผมยกตัวอย่างอย่างปทุมวันก็เคยคิดที่จะทำแบบนี้นะครับแต่ของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องเรียน
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของการการการเรียนเป็นส่วนใหญ่เรื่องวิชาการแล้วก็กิจกรรมเรื่องของ อื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าการส่งเสริมให้นักกีฬาเนี่ย ได้ได้เล่นกีฬาโดยที่ฟุตบอลเนี่ยถือว่าเป็น กีฬาที่ยอดฮิตแล้วก็เป็นฟุตบอลอาชีพได้
ครับ
นะครับเราก็น่าจะส่งเสริมเด็กเหล่านี้ เข้าสู่โครงการช้างเผือกในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป
ครับ อืม
ฉะนั้นเราถึงอยากให้นักกีฬาสาธิตสามัคคีเนี่ยได้พัฒนามาตรฐาน
ครับ
เรื่องของ การเล่นแล้วก็ การแข่งขันให้ดีขึ้นนะครับฉะนั้น
อืม
ก็แน่นอนฮะเรื่องของ การเก็บตัวการบำรุงทีมการ
ครับ
ดูแลนะนักกีฬาให้มีความสามารถโดยมีโค้ชที่ดีๆ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
นะครับ
นะครับ
แล้วก็มีประสบการณ์ไปแข่งขันในระดับต่างประเทศ
อืม
นะซึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ นักเรียนของเราได้ได้มีโอกาสส่วนการแลกเปลี่ยนการแข่งขันกับ
ครับ
พวกเราเนี่ยเราก็มีกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืมก็แน่นอนว่ากีฬาฟุตบอลก็เป็นหนึ่งในนโยบายการสนับสนุนแต่ต้องควบคู่กับการเรียน
ครับ ใช่
นะครับแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับสุดท้ายครับอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการนะครับได้พูดเชิญชวนนะครับให้กับ
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับหรือผู้ที่สนใจไปตามเชียร์นักกีฬาของการแข่งขันในกีฬาสาธิตสามัคคีในครั้งนี้ครับ
ครับ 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 ครับครับในโอกาสนี้ในฐานะที่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ปทุมวันเป็นเจ้าภาพนะครับ ที่จะดำเนินการแข่งขันในช่วงของตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับที่ ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ปกครองนะครับครูบาอาจารย์นักเรียนนะครับที่ ยังไม่ได้ไปเป็นส่วนด้วยการแข่งขันหรือเป็นนักกีฬาก็ไปร่วมแรงร่วมใจร่วมกันเชียร์นะครับให้ เกมการแข่งขันเนี่ยมีความสนุกสนานนะและเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆสถาบันนะครับรวมไปถึง นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ดีนะครับหรือประชาชนที่อยู่รอบๆศูนย์กีฬาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ดีนะครับได้ไปร่วมร่วมกันนะทำให้เกมแข่งขันเนี่ยดีขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีลานกิจกรรมด้วยนะครับที่มีการขายสินค้าราคาถูกมีโอท็อปนะจากจังหวัดปทุมธานีนะครับมีจาก การออกร้านของผู้สนับสนุน ของเราอีกหลายๆรายการด้วยกันครับนะก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับในช่วงของวันเวลา ที่เราได้จัดการแข่งขันครับที่ธรรมศาสตร์ครับ
อืม ครับและนี่ก็คือเรื่องราวครับของการจัดการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับในวันพรุ่งนี้ครับหรือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมผู้ที่สนใจก็สามารถไปตามรักตามเชียร์กันได้นะครับที่เมนสเตเดียมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับรวมไปถึงศูนย์กีฬาในละแวกนั้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมสำหรับช่วงนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสมรักจันน้อยนะครับผมถึงเรื่องราวของการจัดการแข่งขันกีฬาสาธิตในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
ครับผมและเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราก็จะขอส่งต่อหน้าที่กับน้องเฟิร์นนะครับได้ไปดูบรรยากาศก่อนการแข่งขันนะครับกับการซ้อมเชียร์ของน้องๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันครับ
เข้าไปเอาให้มันดีเพื่อจดจำวันนี้ไปนานเท่านาน
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะพามาดูการฝึกซ้อมของน้องๆค่ะ ในกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ สามสิบเจ็ด ค่ะปทุมวันเกมค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ด้วยหัวใจทุ่มเข้าไปเอาให้ ใจ ฝากไว้กับสาธิสามัคคี ด้วยหยาดเหงื่อด้วยหัวใจทุ่มเข้า
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเฟิร์นจะพามาคุยกับน้องๆสองคนค่ะคือน้องเต่ากับน้องมีนค่ะที่เป็นผู้ควบคุมกองเชียร์ที่เราได้ไปดูน้องๆซ้อมกันเมื่อกี้นะคะอ่ะน้องเต่าสวัสดีครับน้องมีนสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างกับการซ้อมน้องๆที่เตรียมตัวจะไปแข่งในวันอาทิตย์นี้
เออก็รู้สึกดีเหมือนกันครับเพราะน้องตั้งใจ ฝึกซ้อมครับ
เอ่อแล้วนี่เป็นน้องๆมอะไรเอ่ย
มสองกับมสามครับ
แล้วน้องมินล่ะคะน้องมินช่วยเต่าในการซ้อมน้องยังไงบ้าง
ค่ะก็คุมน้องแล้วก็ดูน้องที่ไม่ทำอะค่ะ
แล้วฝึกซ้อมกันนานหรือยัง
ก็
ใช้เวลาในการฝึกเดือนกว่าๆใช่ไหมก็คือทุกคนก็มีความตั้งใจและที่จะไปฝึกไปแข่งกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้นะคะก็ได้พูดคุยกับน้องเต่าแล้วก็น้องมินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันในสถานที่อื่นๆที่น้องๆฝึกซ้อมกันบ้างค่ะ
เดือนกว่าๆ ครับผม
วันนี้ไปนานเท่านานสามัคคี คือพลัง สิ่งใดที่หวัง
ค่ะตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่กับหนุ่มที่จะเรียกว่าหล่อก็ได้ตี๋ก็ได้เท่ smart มากเป็นประธานเชียร์ของที่สาธิตปทุมวันเดี๋ยวเราไปพูดคุยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อแมนครับ
ชื่อน้องแมนอ่าน้องแมนเป็นประธานเชียร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วมีการจัดการกับเด็กๆยังไงเอ่ยกับการที่จะทำเนี่ย
ส่วนมากเด็กๆก็จะเป็นพี่วากอะครับเป็นคนดูแล
อ่าแล้วน้องแมนก็มีหน้าที่ในยังไงบ้างครับ
ครับ ส่วนมากแมนจะเป็นคนที่คอยประสานงานนะครับแล้วก็ดูว่าส่วนไหนยังขาดอะไรคอยจัดงานโดยรวมอะครับเป็นระบบ
อืมแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยเป็นเวลาเดือนกว่าเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมกับในทีมกับการทำนู่นนี่นั่น
ปัญหากับการทำงานเป็นของคู่กันอยู่แล้วครับเกิดตลอดเวลาครับ
ใช่อ่าใช่ อืมแล้วปีนี้เนี่ยสาธิตปทุมวันเนี่ยมีทีเด็ดอะไรบ้างที่จะไปเอาชัยชนะกลับมา
ยังเป็นความลับครับต้องคอยติดตามกันเอาเอง
โอ้โหโอเคครับยังไงวันนี้พี่ก็ขอขอบคุณน้องแมนมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ไว้กับวันที่เราตั้งใจ ฝากไว้กับสาธิสามัคคี ด้วย
ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะเราก็ได้เห็นน้องๆเนี่ยวากน้องกันต่ออีกทีนึงแล้วเราจะมาพูดคุยกับน้องบ้างว่าน้องเนี่ยมีทักษะยังไงในการดูแลน้องควบคุมน้องแล้วก็วากน้องได้แบบสุดยอดโหดเหี้ยมมากอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิพินค่ะ
พิบพินพิบพินใช่ปะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เรียกไม่ถูกเดี๋ยวเธอจะวากพี่ไปเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ
อ่ะแล้วเนี่ยในการคิดท่ากับการฝึกซ้อมเนี่ยใครเป็นคนคิด
คือจะมี เพื่อนกลุ่มหนึ่งอะค่ะ ที่เขาเป็นเหมือนคนคิดโค้ดอะค่ะ เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งแล้วคือเหมือนว่าคนที่สอนคือจะเป็นพวกสตาฟกลางคือเหมือนแบบว่าเหมือนให้คำแนะนำเขาค่ะว่าแบบเอออย่างนี้ยากไปอย่างนี้ง่ายไป
อือฮึ อืมอ่ะทีนี้พรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นวันพิธีเปิดแล้วพี่อยากให้น้องพิพินเนี่ยฝากถึงแฟนๆรายการหน่อยว่าเนี่ยจะให้ช่วยเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้กับเราหน่อย
ใช่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์โรงเรียนสาธิตปทุมวันนะคะ เพราะว่าครั้งนี้พวกเรานะคะ ทางโรงเรียนก็เหมือนว่าให้ความสำคัญกับงานนี้มากแบบสิบปีมีครั้งก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งแล้วกันนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธิสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิสามัคคี สาธิสามัคคี สาธิสามัคคีรวมใจ
เยาวชนโครงการ Cover Coaching สุดตื่นเต้นได้เดินตามรอยนักเตะทีมแชมป์ไทยลีก สองพันสิบสอง ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมเหล่าบรรดาเยาวชนรุ่นอายุระหว่าง แปดถึงสิบห้า ปีได้ตบเท้าเข้าร่วมโครงการ Cover Coaching เพื่อฝึกอบรมทักษะการเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังอย่างถูกวิธีอย่างต่อเนื่องร่วมกันเป็นระยะเวลา ห้า วันเต็ม กิจกรรม ห้า วัน สี่ คืนที่จัดอย่างต่อเนื่องกินนอนกันตลอดกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะอย่างถูกวิธีในหลักสูตรระดับโลก Cover Coaching ณ สนามสิงห์ฟุตบอลพาร์คที่จำกัดรุ่นอายุ แปดถึงสิบห้า ปีโดยเก็บตัวตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม นอกเหนือจากการได้เรียนรู้ของสถาบันระดับโลกที่มอบหลักสูตรพัฒนาฟุตบอลระดับเยาวชนด้วยเครือข่ายทั่วโลกทั้งเอเชีย สหรัฐอเมริกา ยุโรป ออสเตรีย และแอฟริกา เพื่อพัฒนาความมั่นใจและสร้างสรรค์ก่อให้เกิดความสนุกสนานในการฝึกซ้อม รู้จักคุณค่าของชัยชนะและทุกย่างก้าวในการตามรอยนักเตะในทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด โดยทางคุณการจันรัตน์ผู้จัดการโครงการนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าน้องๆที่ถูกคัดเลือกเข้ามาอบรมในครั้งนี้จะได้สัมผัสวิถีการฝึกฟุตบอลระดับโลกที่ได้รับการยอมรับและที่สำคัญจะได้ใช้ชีวิตเดินตามรอยนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในทุกๆอิริยาบถของความเป็นมืออาชีพ
เราต้องการที่จะทำต่อเนื่องกิจกรรมที่มีประโยชน์เราต้องการให้เด็กที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ช่วงปิดเทอมจะเห็นได้ว่า Cover ทำมาทุกๆปีตั้งแต่ Summer Camp Winter Camp จนมาถึงคราวนี้เป็น Professional Camp เอาเป็นว่าได้จับต้องแน่นอนเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อห้องน้ำจากุชชี่นะครับห้อง Medical Room ห้องพักนักกีฬาสนาม เอส ซี จี Stadium นะครับการจะมีตอนปลายตอนจบคอร์สเนี่ยก็จะมีให้เด็กเข้าไปเล่นการแข่งขันจัดเกมภายในเล่นกันเองข้างในครับทุกอย่างเลยที่จะมีที่ ทีมเมืองทองได้ใช้เด็กรุ่นนี้จะได้ใช้รวมถึงจะมีซูเปอร์สตาร์มา meet and greet มาสอนฟุตบอลด้วยในคอร์สคอร์สหนึ่งก็จะมีไม่ว่าจะเป็นมาริโอธีรศิลป์แดงดา หรือว่าภาณุพงษ์วงศาหรือนักเตะ เอส ซี จี จะวนเวียนกันมาเข้ามาหาน้องๆเขาทุกคน
ทาง Cover Coaching ได้มีทีมงานสตาฟโค้ชมืออาชีพอย่างมิสเตอร์ชอน ลุกเซนบิรีผู้อำนวยการด้านเทคนิคสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด มิสเตอร์มาริโอโรเมส โค้ชสุรพงษ์คงเทพและพลชมชื่นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดดูแลอย่างใกล้ชิด ช่วงวันเวลาว่างของการปิดภาคเรียนของเยาวชนกับการใช้ชีวิต ห้า วัน ในการใช้ต้นฉบับแห่งการเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนังที่แท้จริงคือการันตีของอนาคตที่จะได้ผ่านโครงการนี้ว่าได้การฝึกฝนอย่างเข้มงวดและถูกต้องมากที่สุดที่เมืองไทยเคยมีมาก่อน
ในประเทศไทยจะมีที่เมืองทองแห่งเดียวคือ Cover Coaching นะครับซึ่งถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ที่ใครไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับที่ผมมองจุดนี้เป็นอันดับแรกนะครับสองความเป็นมืออาชีพของคณะทำงานนะครับซึ่งมีความใจใส่ดูแลเด็กเป็นอย่างดีในช่วงเวลาห้าวันในการเข้าค่ายเข้าแคมป์วันนี้เด็กสามารถนำไปต่อยอดฝึกเองได้ทุกครั้งที่หลังจากว่าเลิกเรียนปุ๊บที่ไม่ได้ฝึกที่อื่นผมก็จะฝึกกับลูกสองคนซึ่งถือว่าเป็นความอบอุ่นในครอบครัวของผมด้วยครับ
ครับและทั้งหมดก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของการฝึกซ้อมในการเชียร์ก่อนการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่ารักทีเดียวนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้น้องๆเนี่ยโหดมันฮามาก
เฟิร์นนะครับผม ครับ
โดยเฉพาะความโหดเนี่ยสุดยอดจริงๆวันนี้
ครับ อืมนะครับน้องๆที่ขึ้นแตนเชียร์ข้างหลังผมเองนี่ก็ถือว่าโอ้โหทุกคน
ค่ะ มีความพร้อมมากกับการที่จะเตรียมตัวไปแข่งแข่งกันกับหลายๆโรงเรียน
มี เออ ใช่ครับผมก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจะหาไม่ได้นะครับจากที่อื่นนะครับผมก็ติดตามให้กำลังใจเชียร์ในการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่สามสิบเจ็ดในครั้งนี้ด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะปทุมวันเกม
นะครับผม ใช่เช่นเดียวเราสองคนก็จะติดตามแล้วเกาะติดให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันเหมือนเช่นเคยแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้ครับรายการ Kids Sport ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับต้องติดตามว่าผมและน้องเฟิร์นจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนครับวันนี้สวัสดีครับ
จะรวมใจ จับมือกันไว้ แล้วไปด้วยกัน อุปสรรคขวากน้ำใดๆก็ไม่อาจจะต้านทานถ้าเรารักกันอย่างนี้เรื่อยไป สาธิสามัคคีสาธิสามัคคีสาธิสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิสามัคคีสาธิสามัคคีสาธิสามัคคีรวมใจ